Around the rosy, pocket full of posies, ashes, ashes, we all fall.
เธอคือหญิงสาวผู้ถูกทิ้งในวันที่กำลังจะเป็นแม่ เสียงร้องของเธอไม่มีใครได้ยิน ศพของเธอเน่าเปื่อยใต้ต้นกล้วย ไม่มีแม้แต่คำไว้อาลัย แต่เธอไม่ได้จากไป เธอกลับมา ในร่างที่เต็มไปด้วยความอาฆาต เพื่อทวงความยุติธรรมที่ไม่มีใครให้เธอ คืนนี้จงอย่าหันไปมอง หากคุณได้กลิ่นหอมประหลาดลอยผ่านปลายจมูก เพราะนั่นอาจเป็นวินาทีสุดท้ายก่อนที่เธอจะอยู่ข้างหลังคุณ จากหญิงสาวที่มีชีวิตธรรมดา ก่อนที่เธอจะกลายเป็นปอนเตียนัก เธอคือหญิงสาวธรรมดาชื่อว่าอามีนา เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ทางตอนเหนือของมาเลเซีย บ้านไม้หลังเล็กที่ตั้งอยู่ท้ายสวนกล้วย ล้อมรอบด้วยป่าดิบชื้น ชีวิตของเธอเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้พบเขา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก อามีนาเป็นหญิงสาวเรียบร้อยใจดีและชอบอ่านหนังสือ เธอมักจะเดินไปยังห้องสมุดของมัสยิดกลางหมู่บ้าน ซึ่งไม่ไกลจากโรงเรียนชายล้วนประจำจังหวัด นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เธอได้พบกับฟาอิส ชายหนุ่มรูปหล่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ลูกชายของผู้นำชุมชนอิสลามประจำตำบล เขามักจะมานั่งอ่านหนังสือศาสนาเงียบๆในทุกวันศุกร์ และทั้งคู่ก็เริ่มสังเกตกันและกัน แต่ในสมัยนั้นผู้หญิงกับผู้ชายไม่ได้คุยกันตรงๆ พวกเขาจะติดต่อกันผ่านสมุดโน้ตเล่มหนึ่ง สอดเอาไว้หลังหนังสือที่มุมห้องสมุด พวกเขาเขียนข้อความถึงกันทุกวันศุกร์ ถ้อยคำสั้นๆ อย่างวันนี้ฝนตก เธอเปียกไหม อามีนา ฉันชอบเวลาเธอหัวเราะ วันหนึ่งฟาอิสก็เขียนว่า หากพระเจ้าประสงค์ เราจะได้อยู่ร่วมกัน และต่อท้ายว่า ฉันรักเธอ จากนั้นไม่นานพวกเขาก็แอบพบกันหลังมัสยิด ฟาอิสมอบกำไลเงินวงเล็กให้เธอพร้อมคำมั่นสัญญา เมื่อฉันเรียนจบ จะขอแม่แต่งงานกับเธอ ฉันสัญญา แต่ความรักของพวกเขาเป็นสิ่งต้องห้าม ครอบครัวของฟาอิสเป็นตระกูลศาสนาเคร่งครัด และเห็นว่าอามีนาเป็นเพียงหญิงบ้านนอก ลูกสาวคนขายกล้วยตาก ไม่คู่ควรกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เรียนจะเป็นอิหม่าม ทั้งสองต้องแอบพบกันกลางคืนผ่านจดหมาย และการพบแบบลับๆ ความรักถูกบีบอัดในเงามืด ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งหวาน และเมื่อฤดูฝนปีนั้นมาถึง อามีนาเริ่มรู้ตัวว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ เธอตกใจ กลัว และไม่กล้าบอกใคร แต่ลึกๆแล้วเธอกลับดีใจ เพราะเชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้ฟาอิสเปิดเผยความรัก และพาเธอไปสู่ชีวิตใหม่ เธอรีบเขียนจดหมายไปหาฟาอิส แต่สิ่งที่กลับมาคือจดหมายฉบับสุดท้ายจากเขา อามีนา ฉันขอโทษ ฉันไม่สามารถรับผิดชอบได้อีกแล้ว ครอบครัวจะไล่ฉันออกจากศาสนาถ้ารู้เรื่องนี้ ฉันต้องเดินตามทางที่เขากำหนดไว้ ลืมฉันเถอะ อย่าโกรธฉันเลย ฟาอิส เธออ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่สามารถเข้าใจได้ คนที่เคยสัญญาว่าจะอยู่กับเธอจนวันตาย วันนี้กลับทิ้งเธอให้เผชิญทุกอย่างลำพัง ไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่าเธออาเจียนบ่อย ท้องเริ่มโต ไม่มีใครเชื่อว่าเธอมีคนรัก เพราะไม่มีหลักฐาน และฟาอิสก็ปฏิเสธทุกอย่าง เธอถูกตราหน้าว่าหญิงใจแตกเป็นมารศาสนา โดนครอบครัวตัวเองขับไล่ ไม่ให้อยู่บ้านเดียวกันอีกต่อไป ไม่มีใครยื่นมือช่วยเธอ แม้แต่พี่สาวของเธอก็เอ่ยเพียงว่า เธอทำให้พ่อแม่ขายหน้า อามีนาย้ายไปอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้าน ท่ามกลางต้นกล้วยหนาทึบใกล้แม่น้ำ เพื่อคลอดลูกตามลำพัง และที่นั่นเองความหวังสุดท้ายของเธอก็พังทลายลง เพราะคืนฝนตกหนักวันนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเธออีกเลย คืนนั้นฟ้าไม่มีแสงดาว ฝนตกไม่หยุด ลมกระหน่ำจนต้นกล้วยหักโค่น และในกระท่อมไม้เก่าๆปลายสวน หญิงสาวคนหนึ่งกำลังต่อสู้ระหว่างชีวิตและความตาย ไม่มีมือใดคอยเช็ดเหงื่อ ไม่มีเสียงใดคอยปลอบใจ เธอเจ็บจนเสียงร้องขาดห้วง และสุดท้ายเสียงนั้นก็เงียบหายไปตลอดกาล กระท่อมที่อามีนาอาศัยอยู่นั้นตั้งอยู่ลึกเข้าไปในแนวสวนกล้วยท้ายหมู่บ้าน ไม่มีถนน ไม่มีไฟ ไม่มีใครกล้าเดินในยามค่ำคืน มันคือที่ที่คนจนหรือคนที่ถูกขับไล่ถูกทิ้งไว้ให้จบชีวิตของตัวเอง คืนนั้นฝนตกอย่างไม่ปราณี สายฟ้าฟาดลงเบื้องหลังภูเขา เสียงฟ้าร้องกึกก้องทั่วป่า ใบกล้วยสั่นไหว ฝนกระหน่ำลงบนหลังคากระท่อม เหมือนจะเร่งจังหวะความตายให้เร็วขึ้น อามีนานอนบนฟูกขาดขาดที่ปูไว้บนพื้นดิน เธอหมดแรง แขนขาเย็นเฉียบ เลือดไหลอาบจากร่าง ขณะที่เด็กในท้องยังไม่ยอมออกมา เสียงร้องของเธอถูกกลืนหายไปกับเสียงฝน ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครมา ไม่มีใครแม้แต่จะนึกถึงเธอ เธอกัดผ้าห่มไว้แน่นด้วยความเจ็บปวด หัวใจเต้นถี่ เส้นเลือดโป่งขึ้นบนขมับ มือพยายามลูบท้องอย่างห่วงใย แต่สุดท้ายเสียงหัวใจก็ค่อยๆจางลงพร้อมกับชีวิตของเธอและทารกในท้อง หลายวันผ่านไป ไม่มีใครไปเยี่ยม ไม่มีใครเอะใจ ยกเว้นเสียงหมาหอน และต้นกล้วยที่เริ่มเหี่ยวเฉาโดยไม่มีสาเหตุ กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาตามลม แมลงวันเริ่มบินวนเป็นฝูง จนกระทั่งชายคนหนึ่งในหมู่บ้านที่เดินเข้าไปเก็บกล้วย แล้วก็พบกับภาพที่ไม่อาจลืมได้ตลอดชีวิต เขาเล่าว่าศพของอามีนานอนอยู่บนฟูกแฉะเลือด ท้องของเธอบวมอืดตาเบิกโพรง ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวจนจำไม่ได้ว่าเคยงดงามเพียงใด เหมือนเธอกำลังเจ็บปวดอย่างที่สุดแม้ในวินาทีสุดท้าย มีแมลงวันตอมรอบร่าง กลิ่นเหม็นนั้นไม่ใช่แค่กลิ่นของความตาย แต่มันคือกลิ่นของคำสาปที่กำลังจะถือกำเนิด ไม่มีใครกล้าแตะต้องศพ ไม่มีใครอาสาทำพิธีทางศาสนา เธอถูกห่อผ้าขาวแบบลวกๆและฝังอย่างลับๆหลังสวนกล้วย แบบที่ไม่มีใครไปร่วมไปส่ง ไม่มีบทสวด ไม่มีครอบครัว ไม่มีอภัยโทษ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปอนเตียนะ ผู้หญิงที่เสียชีวิตในขณะตั้งครรภ์หรือคลอดลูก วิญญาณของแม่ที่เสียชีวิตโดยไม่มีใครช่วย ไม่มีการฝังที่เหมาะสม ไม่มีการให้อภัย และไม่มีความยุติธรรมใดรองรับเธอ หลังการตายของอามีนะทุกอย่างไม่ได้จบ แต่เพิ่งเริ่มต้น เพราะเมื่อความตายถูกทอดทิ้งอย่างไร้ศักดิ์ศรี มันจะกลับมาในรูปลักษณ์ที่ไม่มีใครอยากเห็น คืนแรกหลังจากฝังศพเธออย่างลวกๆ มีคนในหมู่บ้านได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงร้องของเด็กทารก เสียงนั้นไม่ได้มาจากไหน แต่มาจากต้นกล้วยที่ปลูกอยู่รอบๆกระท่อมร้าง มันคือเสียงที่ควรจะอยู่ในอ้อมอกแม่ แต่กลับดังกึกก้องอยู่กลางป่าทึบ เหมือนเด็กที่ยังไม่ยอมจากโลกนี้ไป และหลังจากเสียงนั้น สุนัขทั้งหมู่บ้านก็เห่าหอนตลอดคืน ไม่ใช่เห่าปกติ แต่มันสั่น เห่าหอนแบบหวาดกลัวสุดขีด ฟ้าครึ้ม ฝนกลับตกมาอีกครั้ง ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูฝน ลมเย็นๆแทรกเข้าตามรอยฝาไม้ ทำให้หมู่บ้านรู้สึกเย็น เย็นจนผิดปกติ จากความหนาวกลายเป็นความหวาดระแวง คืนต่อมาเด็กเล็กในหมู่บ้านคนหนึ่งหายตัวไปขณะเล่นนอกบ้าน อีกคืนมีชายชราพบศพนอนอยู่ใต้ต้นกล้วย ร่างกายซีดเผือดเหมือนถูกดูดเลือดจนหมด แต่ไร้ร่องรอยบาดแผลใดๆ หญิงชราที่เห็นศพคนนั้นเล่าว่ามันไม่ใช่แค่ความตาย แต่มันคือคำสาป เหมือนร่างนั้นถูกดูดไปทั้งชีวิตทั้งวิญญาณ และแล้วเสียงนั้นก็เริ่มดังขึ้นในหมู่บ้าน เสียงหัวเราะแหบแห้ง เหมือนหญิงสาวที่ขำกับบางสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ เสียงที่เบา แต่แสบเข้าถึงกระดูกสันหลัง บางคนบอกว่าได้ยินจากหลังต้นไม้ บางคนบอกว่ามันลอยมากับลม แต่คำโบราณว่าไว้ เสียงหัวเราะนั้นดังมากแปลว่าเธออยู่ไกล เบาเหมือนกระซิบ แปลว่าเธออยู่ข้างหลังคุณแล้ว คนเริ่มไม่กล้าออกจากบ้าน ผู้ชายหลายคนหายตัวไปในยามค่ำคืน โดยเฉพาะผู้ชายที่หน้าตาหรือรูปร่างคล้ายกับฟาอิส ทำไมเธอถึงต้องปรากฏตัว ทำไมไม่ปล่อยให้ตัวเองสงบไปพร้อมความตาย เพราะอามีนาไม่ได้แค่ตาย เธอถูกทรยศ ทิ้งไว้โดยคนที่รักที่สุด เธออุ้มความหวังไว้ในครรภ์ แต่จบชีวิตด้วยความโดดเดี่ยว ทรมานและไร้ศักดิ์ศรี เธอไม่ได้ต้องการเลือด แต่ต้องการความรักที่ถูกขโมยไป ความรักที่เธอไม่เคยได้รับกลับมา เธอกลับมาเพื่อถามคำถามเดียว ทำไมเขาทำแบบนั้นกับฉัน และเมื่อเธอไม่เจอฟาอิส เธอก็เริ่มฆ่าผู้ชายทุกคนที่อาจเป็นเขา เธอไม่ได้เป็นแค่ผี เธอมาเป็นเงาที่ซึมอยู่ตามลม เป็นเสียงที่กระซิบตอนคุณหลับ เป็นเงาสะท้อนที่คุณเห็นตอนมองออกไปนอกหน้าต่างตอนดึก ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มฝันร้ายพร้อมกัน ฝันเห็นหญิงสาวผมยาวยืนก้มหน้าใต้ต้นกล้วย เด็กๆวาดภาพผู้หญิงเลือดไหลจากท้อง ไม่มีใครพูดถึงเธอด้วยชื่ออีก เพราะการเรียกชื่อเธอเท่ากับเชิญเธอกลับมา เมื่อชาวบ้านรู้ว่าวิญญาณของอามีนาไม่สงบ พวกผู้เฒ่าจึงตัดสินใจทำพิธีโบราณ พิธีที่ต้องห้ามและไม่เคยมีใครอยากพูดถึง พวกเขาขุดร่างของเธอขึ้นจากใต้ดิน สิ่งที่พบคือ ร่างยังไม่เปื่อย ผมยาวสยายคลุมหน้า เล็บยาวจนขูดโลงไม้เป็นรอยลึก มีเสียงเหมือนคนร้องไห้ในลำคอ บางคนได้ยินเสียงเด็กทารกหัวเราะจากอากาศ ผู้เฒ่าใช้ตะปูยาวตอกเข้าไปที่ท้ายทอยของร่างเธอ ตามความเชื่อถ้าตะปูปักแน่นลงไป วิญญาณจะถูกตรึงไว้กับร่างและจะไม่กลับมาอีก แต่ถ้าตะปูหลุด เธอจะกลับมาพร้อมความโกรธที่รุนแรงกว่าเดิม หลังจากเสร็จพิธีร่างของเธอถูกฝังไว้ในหลุมลึกใต้ต้นกล้วย พร้อมกับสวดภาวนาหลายวันหลายคืน หมู่บ้านสงบไปช่วงหนึ่งจนกระทั่งมีใครบางคน เผลอถอนต้นกล้วยต้นนั้นออก ตะปูหายไป และเสียงหัวเราะก็กลับมาอีกครั้ง คืนหนึ่งในปี สองพันสิบสาม คนขับรถบรรทุกชื่ออิบราฮิม กำลังขับผ่านถนนสายเก่าตรงทางเลียบชายป่า เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง ชุดขาวยาวลาบพื้น ผมดำยาวปกหน้า เธอไม่ได้โบกมือ แต่สายตาอิบราฮิมกลับมองไม่พ้นเธอ เหมือนมีบางอย่างบังคับให้เขาหยุดรถ ไปไหนครับ เธอไม่ตอบ เพียงแค่ขึ้นมานั่งเงียบๆบนเบาะหลัง อิบราฮิมเล่าว่าขณะขับต่อไป เสียงหายใจเริ่มดังขึ้นทั้งที่ไม่มีใครพูด เขาค่อยๆเหลือบมองกระจกหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว แต่เบาะกลับเปียก เหมือนมีน้ำซึมออกมา และมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ที่กำลังเน่า ชาวบ้านและพื้นที่ชนบทในมาเลเซียยังคงพูดกันว่า ถ้าได้กลิ่นหอมอย่าหันไปมอง เพราะนั่นคือเธอ และเธอกำลังยืนอยู่ข้างหลังคุณ กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมทั่วไป แต่เป็นกลิ่นหอมแหลมปนเน่า คล้ายดอกไม้ที่ตายแล้ว กลิ่นที่เมื่อได้กลิ่นจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต หลายสิบปีผ่านไป ชายคนหนึ่งเดินทางกลับมายังหมู่บ้านเก่าในภาคเหนือของมาเลเซีย เขาไม่ได้มาเพื่อไถ่โทษ แต่เพราะต้องการพาภรรยาใหม่ และลูกชายกลับมาเริ่มต้นชีวิตเงียบสงบที่นี่ ชายคนนั้นคือฟาอิส คนรักเก่าของอามีนา ชายที่ทิ้งเธอไปขณะที่เธอตั้งครรภ์ คนที่ไม่เคยรู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นตายอย่างไร และที่สำคัญเขาไม่เคยรู้ว่าเธอยังอยู่ คืนแรกในบ้านหลังเก่า ฝนตกและไฟฟ้าดับ ฟาอิสนั่งอยู่ลำพังในห้องนั่งเล่น และกลิ่นหอมประหลาดก็โชยเข้ามาจากหน้าต่าง เขาเดินไปยังสวนหลังบ้าน ที่นั่นมีต้นกล้วยที่ไม่ควรมี และเงาหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย ผมยาวปกหน้า ชุดขาวเปียกฝน ยืนอยู่นิ่งๆ ไม่ไหวติง เขารู้ทันทีว่าเธอคือใคร วันต่อมาลูกชายของเขาบอกว่าเมื่อคืน พี่สาวผมยาวมานั่งเล่นด้วย เธอเล่าเรื่องแม่คนหนึ่งที่ตายเพราะถูกคนทิ้ง และเธอบอกว่า พ่อเคยอยู่กับเธอมาก่อน ภรรยาเริ่มฝันเห็นผู้หญิงในชุดขาวจ้องมองจากขอบเตียง กระจกในห้องน้ำขึ้นฝ้าทั้งที่ไม่มีใครอาบน้ำ ในหมู่บ้านมีคนกระซิบว่า หญิงชุดขาวกลับมาแล้ว ฟาอิสอยู่ในบ้านเพียงลำพัง เขานั่งเงียบจุดเทียนไว้กลางห้องและพูดกับอากาศตรงหน้า อามีนา ฉันขอโทษ ฉันขี้ขลาด ฉันหนีจากเธอเพราะกลัว ไม่ใช่เพราะไม่รัก ฉันทรมานทุกคืนที่คิดถึงเธอ และฉันไม่เคยให้อภัยตัวเองเลย เสียงเทียนสั่นไหว เงาในมุมห้องขยับช้าๆ และเธอก็ปรากฏตัว ผมยาวเปียกปอน ชุดขาวที่เต็มไปด้วยเลือดแห้ง ใบหน้าที่ซีดเผือดแต่เปื้อนน้ำตา เธอไม่พูด เธอแค่จ้องและยื่นมือมา และเทียนก็ดับลง เช้าวันต่อมาไม่มีใครพบฟาอิสอีก แต่ประตูหน้าบ้าน มีตะปูเสียบเป็นรูปกากบาท และที่ผนังบ้าน มีคำเขียนด้วยเลือดสีดำคล้ำว่า ทำไม อามีนาไม่ต้องการฆ่า เธอแค่ต้องการคำตอบ และเมื่อมันมา มันสายเกินไป คุณเพิ่งฟังเรื่องปอนเตียนัก หญิงสาวผู้กลายเป็นตำนานจากความรักที่ผิดหวัง และความตายที่ไร้ใครเหลียวแล อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์เรื่องที่ไม่ควรฟัง และพบกันใหม่ตอนหน้า ถ้าคุณกล้าที่จะฟังตอนกลางคืน
Around the rosy, pocket full of posies, ashes, ashes, we all fall.